สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานจะพาไป ดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ หลายๆจังหวัดนะครับ เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ เริ่มมาจากตั้งแต่เนาะแพร่น่านสุโขทัยแล้วก็มาที่ เชียงราย ตอนนี้มาเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ท่วมเยอะมากนะครับเดี๋ยวคุณหนานจะพาไปดูนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดลำพูนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกับคุณหนานครับเดี๋ยวจะพาไปที่ บริเวณแม่น้ำกวงก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะ เดินทางไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปรับชมนะครับ ก็จะมีสถานการณ์น้ำที่มันมันกำลังขึ้นอยู่นะครับน้ำเพราะว่าตอนนี้เขาปล่อย น้ำมาจากเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่เชียงใหม่นะครับตอนนี้มันก็จะไหล ล่องมาถึงจังหวัดลำพูนนะครับเดี๋ยวไปรับชมไปดูครับว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนไปกับคุณหนานจ๊ะว๊ะ นี่คือบริเวณ ทุ่งนานะครับที่เขาปลูกข้าว น้ำก็ท่วมนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลียบทางรถไฟนะครับตอนนี้จะเป็นทางรถไฟ ถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็น <coughs> ลำพูน โรงพยาบาลลำพูนสาขาเวียงยองนะครับนี่อันนี้มาจากแจ่มฟ้านะครับ นี่เป็นทางเลียบรถไฟนะครับอันนี้น้ำยังลดไปแล้วนะครับ วันนั้นนี่เต็มเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อครับด้านหน้าจะเป็นสะพานดำนะครับ นี่ทางเลียบรถไฟดูครับน้ำเต็มเลยนะครับ นี่ทางเลียบรถไฟ อ่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสร้างใหม่นะครับวันนั้นก็ท่วมหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ นี่ครับ ท่วมเลยนะครับวันนั้นตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำกวงนะครับนี่ นี่เป็นสะพานของ ทางรถไฟนะครับ เขาเรียกว่าสะพานดำครับนี่สะพานดำ นะครับสะพานดำนี่มีประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับ คุณหนานเคยทำคลิปที่ว่าสะพานดำอีกที่หนึ่งนะครับที่สังขยอมตำบลป่าสักอันนั้นจะที่มีรอยกระสุนของเครื่องบิน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะคู่กับสะพานนี้แหละครับ ลำพูนมีอยู่สองที่นะครับสะพานดำ นี่ ดูสถานการณ์น้ำมันต่อครับนี่ครับน้ำกวงครับ แม่น้ำกวงครับ มันท่วมหมดเลยนะครับเนี่ยเข้าไปหมดเลย อันนี้ยังลดไปจากวันเมื่อก่อนวันวันวันก่อนแล้วนะครับ นั่นนะครับ ที่ท่านเห็นไกลๆนั่นคือทางนะครับมันจะมีทางอยู่ทางหนึ่งมันลอดใต้สะพานเนี่ยแล้วจะเชื่อมโยงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้มันท่วมหมดเลยนะครับนี่ดูครับ น้ำกวงครับสุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปดูที่มัน ที่บ้านของชาวบ้านที่มันเข้าท่วมครับ มาได้เมื่อกี้คุณหนานอยู่ตรงโน้นนะครับถ่ายมานี่มาให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างล่างนี่ ไม่ใช่แม่น้ำนะครับแม่น้ำคืออยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือที่มันเหลอเออท่วมมานะครับเห็นไหมครับลาอา ข้างกอไผ่นั่นคือทางนะครับทางที่มันลอดไปใต้สะพานเนี่ยครับแล้วก็เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของตรงโน้นนะครับ มันเป็นเส้นทางที่เขาใช้สัญจรกันแต่นี้มันท่วมหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับตรงข้ามกับด้านหน้ากอไผ่นะครับเป็นทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ของชาวบ้านนะครับนี่เห็นไหม ที่มีหลังคานะครับ นี่ไม่ใช่แม่น้ำนะครับแต่มันน้ำมันท่วมเข้ามาแม่น้ำคืออยู่ตรงโน้นครับที่ไหลๆโน้นครับ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับก็เป็นร้านอาหารนะครับ อ่านี่ครับ สะพานดำอยู่ตรงโน้นนี่เป็นร้านอาหารนี่เป็นทางเข้ามานะครับนี่คือทางที่เราจะไปกูช้างกูม้านะครับ นี่ครับ น้ำมันท่วมมาหมดเลยครับอันนี้มันลดลงไปแล้วนะครับเมื่อวันก่อนอยู่ขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับบ้านของชาวบ้านครับมันท่วมหมดเลยครับ นี่ มันล้นมาจากน้ำกวงเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ครับ บ้านชาวบ้านฝั่งนี้ท่วมหมดเลยนะครับเขาก็อยากเอาของขึ้นมาไว้บนถนนแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ ท่วมหมดเลยครับ นี่ครับบริเวณหน้าอ่าทางเข้ากูช้างกูม้าครับ ท่วมหมดเลยครับ น้ำมันขึ้นมาจากน้ำกวง นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ อันนี้มาถึง แยกเดี๋ยวเราจะข้ามนะครับเราจะเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปออกที่หน้าอำเภอเดี๋ยวไปดูชุมชนหน้าอำเภอนะครับชุมชนหน้าอำเภอก็ท่วมเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกวงบนสะพานนี่ครับถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะไปมีอีกหนึ่งสะพานนะครับ นี่ครับแม่น้ำกวง สะพานที่มาเมื่อกี้คืออยู่ตรงข้างหน้านู่นนะครับอันนี้มาจาก แยกเทศบาลนะครับ แยกเทศบาลมาตรงนี้ ถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะไปเจอเทศบาลเมืองลำพูนนะครับถ้าน้ำกวงก็ไหลจากนี่ก็ไปสู่หน้า วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับตรงไปตรงนู้นเถอะถึงเลยนะครับหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยครับ นี่ครับ นี่ครับบริเวณนี้ครับ ครับฝั่งหน้าอำเภอก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับท่วมหมดเลยนะครับ นี่คือที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับ มันจะท่วมฝั่งนี้นะครับฝั่งวัดพระยืนนะครับ นี่นะครับมันเอ่อล้นมาถึงตรงนี้นะครับถ้าออกไปนี่จะไปที่อำเภอเมื่อกี้นะครับอันนี้ฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งวัดพระยืนครับนี่ น้ำท่วมหมดเลยนะครับนี่ฝั่งนี่ครับวัดพระยืน เดี๋ยวไปดูข้างในนี่ต่อครับนี่ครับเสียใจด้วยครับทางไปไม่ได้ครับทางนี้ครับ นี่นะครับ วัดพระยืน เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ จตุพุทธปราการ หนึ่งในสี่ วัดพระยืนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศ ครูหนานพาไปดูน้ำท่วมจังหวัดลำพูนครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับครูหนานมามาแค่ฝั่งเดียว ก็คือฝั่ง แม่น้ำกวงนะครับ ทางหน้าอำเภอนะครับ นี่ก็ท่วมนะครับ ด้านซ้ายมือครูหนานเนี่ยโรงเรียนใบบุญลำพูนนะครับ เขาปิดการเรียนการสอนเลยนะครับ คือน้ำมันมาฝั่งทางแม่น้ำกวงนะครับ แล้วมันเอ่อล้นข้ามมา ก็ถือว่าหนักนะครับ ทางลำพูนก็จะมีทาง ทางเหมืองง่าก็ท่วมนะครับ ทางฝั่งนิคม อุตสาหกรรมพวกนั้นนะครับ ก็มีบางส่วนท่วม แถวแม่ห้องน้อยพวกนั้นท่วมหมดนะครับตำบลอุโมงค์ก็ท่วมนะครับ แต่ตอนนี้ครูหนานพามาชมแค่ฝั่งน้ำกวงฝั่งนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรที่จะถ่ายทอด เดี๋ยวไปรับชมกับครูหนานจ๊ะว๊ะครับ บ๊ายบาย